มาเอามาให้ย่ามา มาให้ย่า ย่าจะทา ต่อรถเสร็จหรือยัง ต่อรถเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเลยต่อรถน่ะ บึนบึนบึน บึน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  ต่อหมดหรือยัง โน่นอีกอันหนึ่งโน่น มาต่อเร็ว ให้เสร็จเลย ต่อให้เสร็จเลยครับ กดทิ้ง กดทิ้ง